มาแล้ว Messi แล้ว โจวานโนวิช ดูดิมันติดเท้าด้วย ไปแล้ว โอ้โห ไป ยิงเองไหมยิงเองไหม เพิ่งลงมายิงแล้วว่า Messi โจวานโนวิช ลีโอเนล โจวานโนวิชชัดๆนี่แล้วก็ ขายเด็กขุดดีไหม แล้วก็เอาตังค์ไปซื้อสเกล เออก็ได้นะ คุณก็ได้อยู่นะ ขายเด็กขุดไปซื้อตังค์ไปซื้อสเกลแต่เด็กขุดแม่งเก่งนะ หลายๆตัวเลย ไอ้คลาโจนาธานคลาสันอ่ะ อุ้ยสามล้านแปด สามล้านแปด
ว้าว
ใครวะน่ะสามล้านแปดโอ้โห โจวาโนวิก นี่ไงปีก skill move สี่ดาว speed เร็ว เร็วไหม ยังไม่เร็วมากแต่ว่าฝึกได้ แต่ตัวเล็กๆอ่ะ ไปกับบอลดีแน่นอน แต่นี่ก็พลังเขียวแล้วอ่ะ พลังเขียวจัดๆบน โอ้มาหกสิบแปด สองฤดูกาลนี่เผลอๆเกือบเกือบเก้าสิบแล้วมั้งเนี่ย ไม่แน่ไม่แน่ ให้สองฤดูกาลครึ่งแล้วกัน น่าจะประมาณแปดสิบห้าได้ละ อืม เปดักโจวานโนวิชนะ เปดักโจวาน เด็กขุดแม่งปวดหัวทั้งนั้น ไหนเบอร์สามสิบแปด อืม ว้าว
Thanks, Derek. Both managers will be reminding their players of starting the game quickly, hitting the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
<coughs> อยู่ไหนเพดัก
Hopefully really good game here.
โอ้ยเพดักหาช่องไปแล้วล่ะ ไปแล้ว เปิดสกอร์แล้ว <laughs> มาถึงเก่งเลยเหรอ ไอ้หนูมึงไม่ต้องปรับตัวเลยเหรอ มึงปรับตัวหน่อยเถอะ
Well, let's
แจวานโนวิช
The vision this through ball is superb, and from there he never looked like missing.
แจน วานโนวิช
That's a lovely goal.
สัมผัสแรกประตู เด็กคนนี้สัมผัสแรกมาถึงก็ประตูเลย โอ้โห สัมผัสแรกก็เป็นประตู เปดักเจนวันโจวันโจวันโนวิก
And the ball moving again. What sort of response will we see from them now?
เดี๋ยวคืนนี้ตีสามมีแมนยู เฟิร์สอย่าห้ามหลับนะเว้ย ห้ามหลับนะ
Well, I'm sure the visitors will be thinking about claiming all three points here, Stuart.
คืนนี้ห้ามนอน
They do know that if results go their way, they could end the day at the summit.
Well, at this stage of the season, Derek,
สเตอร์จิโอ
start to reflect the true quality of the
มาแล้วเจวานโนวิช
And I have to say, they've been excellent so far. Let's hope they're at their best today.
And we're on the scent of something positive.
ไป สองศูนย์ โอ้ เรียบร้อย ของจริงว่ะเปดักเนี่ย สะพานแรกมันก็ล่อประตูมาแล้วเปดัก สอง ศูนย์
Well, here it is again. He goes past
เดี๋ยวขอลองเปดักอีกสักนิดนึง
just a drop of the shoulder, and then we see how tough he is with his finishing.
โทรบโทรบ มา มันเท้าอะไรพี่ก็ลืมดูเลยอุ้ยไม่ไม่เสียบอลด้วยอ่ะ เท้าอะไรวะลืมดู แต่ลูกแรกมันยิงเท้าซ้าย อืม skill แฝงไม่มี แต่กี้เหมือนจะเสียบอลแต่มันมันมันไม่เสียอ้าวขอบคุณครับ อืม อย่างนี้นูซ่าเรามีหนาวหนาวร้อนๆแล้วเว้ย นี่มาโถ เฮ้ยแย่งได้อีกเท้าขวางี้ก็ปั่นสิ สองศูนย์ สองลูกแล้ว ยาวาโนวิช มันอะไรดูเก่งเวอร์ว่ะ เปรักเป็ดน้อย เป็ดน้อยเจ้าเป็ดน้อย
And he's got to clear his line.
ดูมันแข็งแกร่งด้วยนะ
Doesn't do that,
tackle เขาแล้วก็ยิงเลย
and he's been rightly punished. Poor defending.
มันจะเก่งเกินไปเปล่าวะ โจวานโนวิก โหเปิดมานัดแรกล่อไปสองลูกแล้ว ลีวิส เปรัก ไปแล้วไปจริงด้วย อืม Messi Messi ไม่ใช่ Messi เกิดใหม่นะ ต่อส้นมา อยู่ไหนเปรักอยู่ไหน โอ้โห ถ้าจ่ายดีปั้นดิคง น้อง Messi นะอืม แต่ดูทรงใกล้เคียงนะใกล้เคียงมาก เพราะพี่ดูเสียบอลแบบ เสียบอลยากเหมือนกันนะ แล้วแบบไปกับบอลได้ <laughs> อะไรอะ ถ้าจ่ายดีปันดียิงไกลนะ พี่ว่าปั้นได้ว่ะมันไปไกลไปไกลอยู่แล้วดูจากทรง ไปวิ่งดูมันวิ่งทำทาง อืมจัดใจเอาเกือบโฉบบอลได้ พลิกมีโอ้โหแฮตทริก เก่งไป <laughs> นี่เพิ่งเกิดใหม่นะเว้ย โอ้โหมาถึงก็แฮตทริกเลย เปดัก โจวานโนวิก ตัวเล็กกระปิดเดียวแต่โหดเกิน โอ้โห จับบอลปุ๊บแล้วพลิกนี่รู้เลยว่า
Again,
ได้เปรียบ
goes past his marker so easily with just a drop of a shoulder, and the finish is just as good.
Messi ชัดๆพอพอพอดูดิ
That's an
เอ ไอ มันดีไกล เอ ไอ ดีอือ
Start to this one.
อืม
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter.
ยิงด้วยขวาอีก
They were so quick to break out from their defensive positions, and then what a strike.
เบอร์สามสิบ แปด
That is with such ferocity.
messi ใส่อยู่ปารีสเบอร์อะไรวะสามสิบ
That's a great goal.
สามสิบเป๊ะใช่ไหม
Too happy with the challenge and blows for a free kick.
ขนาดนี้ไม่ฟาวได้อย่างไร อ่ะมองมา
Not messing around with that clearance.
มาแล้ว messi แล้วโจวานโนวิชดูดิมันติดเท้าด้วย
On the
ไปแล้วโอ้โหไป ยิงเองไหมยิงเองไหม เพิ่งลงมายิงแล้วว่า messi โจวานโนวิช ลีโอเนลโจวานโนวิชชัดๆ โอ้โห มันเก่งมันจะเก่งเกินไปวะ แล้วรูปแบบวอดี้ธงวอดี้ไทยนี่เหมือนด้วยไง แหมอวยซะแล้วอวยชิบหายเลยตัวนี้สามล้านแปด
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick.
He's going forward well here.
อืมเอาใหญ่ ไม่มีใครแย่งมันแย่งยากเนี่ยไปเรื่อยๆแม่ง messi จะชัดโอ้โห โอ้โหยิงออก จบเกมสี่ศูนย์ครับผม วันนี้เอามันขึ้นปก <laughs> ไอ้แจวานโนวิชเนี่ย